ล้ๆนะคะ ก็จะเห็น เห็นไหม ทุกคนจะเห็นนะคะว่าหัวมันสำปะหลังเนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่คือชั้นที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่1ใช่ไหมนี่ 1 2มานี่ก็เป็น 3 4 5 นะคะ แล้วอยู่ตรงนี้ก็คือ6นะคะ ทุกคน 6 แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะนี่เป็นหัวที่7 แล้วก็อันนี้คือหัวที่8 อันนี้คือจะใหญ่นะคะ แต่ว่าอีฟจะไม่ขุดลงลึกลงไปกว่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้น เดี๋ยวเขาจะตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะหัวรั้งนะคะ อีฟจะไม่ขุดทั้งหมดนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คืออีฟมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่านอกจากเราจะมีปุ๋ยเคมีให้เขาได้กินทางดินแล้วนะคะ เราก็ควรจะเพิ่มฮอร์โมนทางใบให้เขาด้วยเนาะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อ ตอนนี้มันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อยอายุ 3 เดือน ลงหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ กับอีท พร้อมทั้งเรื่องราวดีๆ ที่อีทอยากจะมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ เกี่ยวกับมันสำปะหลังค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ก็กำลังนั่งอยู่กับมันสำปะหลังสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็ปลูกในช่วงปลายฤดูฝนนะคะ ตอนนี้อายุเฉลี่ยรวมของเขาก็อายุได้ 3 เดือนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ลงหัวแล้วนะคะ มีหัวที่ใหญ่นะคะ ทุกคน แล้วก็ดกด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้คืออีฟจะไม่ได้ขุดรอบต้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าต้นเขาก็ยังไม่ได้อายุเยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ ต้นนี้จะมีลำต้นประมาณ4นะคะ ทุกคน นี่ก็คือลักษณะพิเศษของอีเหลืองน้อยนะ ถ้าเขาได้แตกลำต้นขึ้นมาแล้วนะคะ ลำต้นเขาจะเยอะมาก นี่คือก้านใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเขาได้โตไปกว่านี้แล้วนะ ก้านใบของเขาจะเปลี่ยนจากสีชมพูอ่อนนะคะ จะกลายเป็นสีขาว แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วง 3 เดือนแรก 4 เดือนแรกเนาะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก้านใบเขานะคะ <coughs> และตอนนี้อยากจะให้ทุกคนได้ดูตรงนี้มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือหัวของสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนั่นเองนะคะ ทุกคน หัวที่อีทขุดในวันนี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่1ชั้นเท่านั้นนะคะ ทุกคน ถ้าเราสังเกตดีๆนะ ตรงนี้นี่ข้างล่างตรงนี้ก็มีคือหัวใหญ่มากๆแล้วนะคะ ทุกคนตรงเนี้ย อันนี้คือเราเพิ่งใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะ ใส่ปุ๋ยบำรุงหัวเพียงแค่ครั้งเดียว และนอกจากนี้ก็คือได้มีการให้ฮอร์โมนทางใบด้วยนะคะ ทุกคน ได้ฉีดพ่นทางใบด้วยนะคะ ก็ฉีดพ่นทางใบเนี่ยก็จะทำในทุกๆเช้านะคะ ทุกคน ตอนช่วงเวลาประมาณ 6 โมงถึง 9 โมงเช้าเนาะ ก็จะได้เอาปุ๋ยฮอร์โมนมาฉีดพ่นทางใบด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็แล้ง แต่เท่าที่อีทลองขุดลึกลงมานะคะ ความชื้นที่อยู่หน้าดินนี้ไม่มีแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน แต่ว่าข้างล่างก็ยังมีความชื้นในดินอยู่นะคะ ที่มันสำปะหลังสามารถที่จะดูดซับเอาความชื้นตรงนี้มาใช้ในการบำรุงต้น บำรุงหัว และก็บำรุงใบด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมาก และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการให้ฮอร์โมนทางใบเพิ่มนะคะ ฮอร์โมนทางใบที่อีทพูดถึงเนี่ย ก็คือว่ามันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของ ช่วยให้ใบเขาเนี่ยได้มีการสังเคราะห์แสงได้เยอะๆใช่ไหมคะ เขาถึงจะเกิดกระบวนการ เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วก็เขาจะมาสะสมอยู่ในรากให้เป็นรูปของกระบวนการแป้งนะคะ ทุกคน มันก็จะทำให้มันสำปะหลังเนี่ยมีหัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตามช่วงเวลาของเขา แต่ถามว่าตอนนี้มันสำปะหลังลงหัว ถ้าสมมุติว่าเรานับจำนวนหัวได้เท่าไหร่ ณ ตอนที่เขาอายุได้3เดือนนะคะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สมมุติว่าในต้นนี้มีหัวประมาณ10หัวใช่ไหมคะ นับจากนี้ไปเขาก็จะ10หัวนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือทำยังไงหัวมันสำปะหลังจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็น เห็นไหม ทุกคนจะเห็นนะคะว่าหัวมันสำปะหลังเนี่ย คือตรงนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย อยู่ข้างล่างนี่คือชั้นที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่1ใช่ไหมนี่ 1 2มานี่ก็เป็น 3 4 5 นะคะ แล้วอยู่ตรงนี้ก็คือ6นะคะ ทุกคน 6 แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ นี่เป็นหัวที่7 แล้วก็อันนี้คือหัวที่8 อันนี้คือจะใหญ่นะคะ แต่ว่าอีทจะไม่ขุดลงลึกลงไปกว่านี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้น เดี๋ยวเขาจะตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะหัวรั้งนะคะ อีทจะไม่ขุดทั้งหมดนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คืออีทมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่านอกจากเราจะมีปุ๋ยเคมีให้เขาได้กินทางดินแล้วนะคะ เราก็ควรจะเพิ่มฮอร์โมนทางใบให้เขาด้วยเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทุกคน การดูแลมันสำปะหลังเนี่ย ในสภาพอากาศในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันก็ต้อง อาศัยความใส่ใจพอสมควรนะคะ ทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วที่ทำมันสำปะหลังมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะให้ปุ๋ยทางดินแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าปีนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่2รอบนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวให้มันสำปะหลังอายุประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะ ถ้าช่วงนั้นมันมีฝนมาใช่ไหมคะ ก็จะเข้ามาหยอดในร่องมันสำปะหลังอีกนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้วิธีนี้ดูด้วยนะคะ เราให้ทางดินไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบเพิ่มอีก1รอบนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าถ้าเราให้เป็นรอบที่2นะคะ หัวเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อีกก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวอีฟจะพาทุกคนมาดูในไร่มันสำปะหลังเรื่อยๆนะคะ พาทุกคนมาดูการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังมาแบ่งปันการดูแลมันสำปะหลังต่างๆให้ทุกคนได้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ